คิดฮอดดีโอ้ย นอ คิดฮอดข่าวตั้งแต่กี้แต่หลวงปู่เพิ่นยังนำจังแม่นสำราญสุขทุกบ่มีมาไกล หลวงปู่นี้ไกลแล้วดับสังขารวิญญาณ หลวง ลาขึ้นห่วงแห่งห้องสวรรค์ฟ้าฝ่ายนิพพาน สาธุชนให้โศกกัน น้ำตาลังไหลตก สิทธิ์ทั้งปวง ตั้งยอยกน้อมอาลัย พระคุณทาน